มาวันนี้ว่างครับวันนี้จะมาเที่ยวน้ำผุดทับลาวผู้ใดอยากมาก็ตามมาเด้อพาคุณนายมาเที่ยวน้ำผุดทับลาวมื้อนี้ แต่อากาศมันร้อนเที่ยวน้ำผุดทับลาวกันไป ไป
ไปเดิน
เนี่ยบรรยากาศนี่จะเป็นบ้านพัก ต้นนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเลย ลานจอดรถที่บ้านพัก จะถ่ายวิวให้สวยๆให้เบิ่ง วิวบ้านพัก ธรรมชาติครับเนี่ย ต้นไม้ครับนี่ ต้นไม้ เป็นน้ำผุดธรรมชาติน้ำผุดทับลาวกันสมัยก่อนก็น่าจะแม่นกองทัพประเทศลาวมาตั้งแคมป์อยู่นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติปานใดครับ ธรรมชาติ ต้นไม้ร่มรื่นครับใครอยากเที่ยวมาได้กลางเต็นท์หรือปิกนิกเนี่ยโอ้สุดยอดเลย ตามมาเด้อคุณนายติ๋วเอ้ย
คอนสาร
น้ำผุดทับลาวอยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนี่ยถามมาทางชุมแพครับมาทางเขื่อนจุฬาภรณ์ครับ มาพามาชม ต้นไม้ก็มีแต่ต้นไม้ธรรมชาติครับไม่ได้ปลูก โซนนี้จะเป็นโซนร้านค้าขายของเสื้อผ้าของกินนะโซน โอ้เสื้อผ้าคนงามๆทั้งนั้นเลย โซน โซนนี้ขายเสื้อผ้าดิงามอยู่ดิน้ำผุดทับลาว ขายมันได้ด้วยนี่เสื้อผ้านะพี่ขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าน้ำผุดทับลาวงามว่ะ เอาต้นนี้ยังอยู่คือเก่าอ่ะ
อืมสวยดี สวยสวย
ต้องย่างไปกินเมื่อไหร่ ยังไม่ได้ครบเลยธรรมดามันต้องย่างไปร้านค้าไปคุณลงมาน้ำผุด เนี่ยจะเป็นทางลงครับนี่ทางลงลงน้ำผุดแล้วเนี่ย แต่มัน
หัวน้ำผุด ทับราว
เดี๋ยวโซนคนมันไหลออกอีกนะพี่
นี่ตัวใหญ่กว่านี้ปะ
นี่คนถูกนะ
มีใหญ่กว่านี้อีกบ่
เนี่ยความค้นเหรอ ควรตัวนึงหันหาว่าน่าถึงว่า
ความคน
ดูป่า
นั่นเนี่ย
ป่าธรรมชาติ เดี๋ยว
มันได้กินเลยมันเลยขึ้นมา
ซูมตรงนี้ซูม เออพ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 อต้องซูมมาดิซูมแล้วมันค่อยขยายมาแต่บ่กดซูมมันที่บ่เห็นชัด
เห็นเนาะ
ข่อยจะได้เก็บค่าได้นี่ข่อยเป็นนมปังเขาเจ้าได้ถ่ายรูปแล้วข่อยสิเก็บเอาค่าได้บัดนี้
โอ้ ปลาดุกตัวนี้
น่ะ
เอามุมนี้ด้วย ต้องมาถ่ายอยู่มุมนี้ก็เดินเป็นประกาศ
น้ำใสดีแท้
นี่นี่นะครับ บรรยากาศน้ำพุตรงนี้ตรงนี้มันจะไหลออกมาจากเขานี่ครับพี่น้อง มันจะไหลออกมาจากภูเขาน้ำพุทับลาวเนี่ยตรงบ่อเกิดอ่ะมันจะไหลลงพานลงไปบ้านในพุละ ตามหมู่บ้านพุ่นละครับ ลงได้ดิ สมัยผมเป็นเด็กน้อยผมก็ลอยอยู่นี่ละ <laughs> หมู่บ้านนี่ละ ตรงน้ำมันไหล ต้นกำเนิดมันอยู่นี่ละ ฮะ
ปิดแล้ว
ปิด
ไหลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปิดปิด คลิปแรกคลิปแรกปิดไปก่อน